ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ทีนี้มาดูเรื่องบนท้องถนนค่ะมีรถคันสีฟ้าในตำนานนะคะไปบอกว่ามีปากเสียงกันกับมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งแล้วเขากล่าวหากันว่ามีการชนท้ายกันเกิดขึ้นและต่างฝ่ายต่างไปแจ้งความและมีหลักฐานไปด้วยพาคุณผู้ชมไปดูหลักฐานของทีละฝ่ายเลยค่ะเริ่มจากฝั่งของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนนะคะเขาเอาหลักฐานมาไปแจ้งความกับตำรวจหลักฐานของนางสาวศศินัทวัย ยี่สิบสี่ ปีไปแจ้งความไว้ที่โรงพักบางใหญ่นนทบุรีนะคะบอกว่านางสาวหน่อยคนที่ขับรถคันสีฟ้าซึ่งเคยมีประวัติขับรถไปเฉี่ยวชนคันอื่นแล้วหนีมาแล้วเขาว่าแบบนี้นะคะมีการชนท้ายกันแล้วก็มีการถกเถียงกันไปเจอประวัติแบบนี้จนชาวเน็ตตั้งให้ว่าป้ามหาภัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดคือเกิดขึ้นเมื่อ
อืม ครับ
สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะส่วนทางเจ้าของรถคันสีฟ้าคุณหน่อยนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นราชการนะเอาหลักฐานเป็นกล้องหน้ารถมาให้กับทางตำรวจสภ.บางใหญ่ดูด้วยเช่นเดียวกันบอกว่าอยากจะแจ้งความกลับดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จแล้วรวมไปถึงแจ้งความวินมอเตอร์ไซค์เบอร์สิบแปดด้วยที่เข้ามานะคะมาด่าทอตอนที่รถจอดติดอยู่ทำให้เธอนั้นตกอกตกใจแล้วก็มาตรวจสอบภายหลังว่าวินมอเตอร์ไซค์คนนี้เป็นสามีของศศินัทคนที่มาแจ้งความเธอก่อนหน้านี้กล่าวหาว่ามีการชนท้ายกันเกิดขึ้นแล้วเธอก็หลบหนีไปคุณหน่อยเล่าแบบนี้ค่ะว่าขับรถมาเป็นสิบปีนะตั้งแต่เป็นนักศึกษาตอนเป็นนักศึกษาเนี่ยเคยขับรถแข่งด้วยสนามพีระเซอร์กิตเนี่ยได้แชมป์มาถึงสี่ถ้วย
โอ้โฮ
รู้แล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องการขับรถค่ะวันเกิดเหตุขับรถไปสภ.บางศรีเมืองมาถึงจุดเกิดเหตุก็คือหน้าตลาดเจ้าพระยารถติดขับไปต่อไม่ได้ด้านขวามีแท็กซี่ด้านซ้ายมีมอเตอร์ไซค์ของสาวคู่กรณี
ครับ
จากนั้นแท็กซี่ขับเบียดเขาจนเขานี่ก็ขับไปต่อไม่ได้แต่ปรากฏว่าฝั่งของผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์มามาตะโกนด่าด้วยคำหยาบคายหาว่าไปชนท้ายเขาแล้วก็มาทุบประตูรถข้างเขาด้วยแล้วเหมือนกับโทรศัพท์หาใครบางคนค่ะปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์นะคะซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นสามีนี่แหละตามมาเคาะกระจกแล้วก็มีภาพจากกล้องหน้ารถชัดเจนนะคะเอามาเปิดให้ตำรวจดูตำรวจก็ดูแล้วปรากฏว่าก็ไม่มีภาพเหตุการณ์ที่ว่ามีการชนท้ายกันเลยซึ่งตัวของคุณหน่อยยืนยันแบบนี้แจ้งความกลับแน่นอนถูกกลั่นแกล้งค่ะ
มาแจ้งเนี่ยก็ทั้งสามีภรรยา
ก็คือคนขับวินกับกับคนที่
แล้วก็แฟนเขาด้วยไม่ได้ชนอะไรเลยก็อย่างตามภาพเนี่ยค่ะ
มาด่า อืม
ไม่ได้ชนอะไรเลยเขาอยู่ห่างเลยสักไม่น้อยประมาณแขนนึงเลยใช่ก็ยังงงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้เข้ามาโวยวาย
ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย
ส่วนทางตำรวจบอกแบบนี้ว่าดูคลิปแล้วก็ไม่เห็นว่ามีการชนเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปตรวจ
อา
ว่ามีร่องรอยการชนจริงหรือเปล่าถ้าไม่ชนแน่นอนว่าการแจ้งความเท็จคดีนี้อาจจะต้องเกิดขึ้นเดี๋ยวรอผลการตรวจจากทางฝั่งนี้ทีนี้ไปถามทางฝั่งคู่กรณีที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ผู้หญิงนะคะคุณศศินัท
ครับ
บอกแบบนี้ว่าอยากเห็นคลิปตั้งแต่เริ่มต้นเลยมากกว่าทุกคนจะได้รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ยอมรับว่าวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยด่าเขาจริงไหมด่าเขาจริงๆแต่เรื่องเนี่ยเกิดหลังจากที่เรียกคู่กรณีแล้วแต่อีกฝ่ายไม่ยอมลงมาแล้วฝั่งนั้นก็ด่าเขาเหมือนกัน ยืนยันว่าถ้าแค่คู่กรณีมาขอโทษตั้งแต่ตอนแรกนะเรื่องจะไม่เป็นแบบนี้แล้วก็จะไม่เอาเรื่องเอาความด้วยค่ะ
ตอนนั้นคือหนูก็ปล่อยแล้วคือจะไม่เอาเรื่องป้าแล้วคือนึกว่ามัน
ครับ มันจบหมดแล้ว
มันใช่มันจบไปแล้วคือความเสียหายมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย
อืม
ใช่ค่ะ
ก็มีการแค่ต่อร้องต่อเถียงกันเท่านั้นเอง
แล้ว ใช่มีการต่อล้อต่อเถียงกันเฉยๆ แล้วคือแล้วถ้าป้าออกมาแจ้งความเอาผิดหนูก็งงว่าทำไมป้าถึงมาแจ้งความเอาผิดณตอนนี้แล้วทำไมป้าไม่ไปแจ้งตั้งแต่แรก
เธอบอกเลยนะคะเรื่องนี้จริงๆมันอาจจะจบได้ถ้าเกิดขอโทษกันตั้งแต่แรกทีนี้ค่ะสามีของคุณศศินัทเนี่ยบอกว่าไม่ได้ไปทุบกระจกรถเขานะ ลงไปเคาะกระจกจะได้ลงมาคุยกันตอนนี้อยากให้เอาคลิปแบบเต็มๆมาค่ะเอามาเปิดกันเลยเพราะว่าคนในพื้นที่ก็รู้ว่าคนที่ขับรถคันสีฟ้าคนนี้ขับรถอย่างไร
อืม
อืม
ก็นี่เป็นการตอบโต้กันไปมาระหว่างสองฝั่งนะคะ
ครับ
ครับผมดังนั้น
เก๋งฟ้าในตำนานใช่ไหมอันนี้
เออใช่ต้องรอการตรวจสอบความจริงแล้วก็หลักฐานทุกอย่างจะเป็นตัวชี้ชัดนะฮะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ